ตรงนี้นะครับเป็นคลิกเงินสดเหมือนเดิมนะครับเหรียญ Dogecoin นะครับ 0.28038300 Dogecoin นะครับการชำระเงินปกตินะครับในวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 64 นะครับก็คือถอนปุ๊บเงินเข้าเลยนะครับ ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับ วันนี้นะครับก็อยู่ในส่วนของเว็บไซต์นะครับ Clic.cash นะครับผมเว็บนี้เนี่ยผมได้ลงรีวิวไปนะครับในคลิปก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็มีเพื่อนๆหลายคนเนี่ยได้สมัครแล้วก็ใช้งานกันเยอะนะครับแล้วก็บางคนเนี่ยถอนเงินไม่ได้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของคลิปที่ผมได้ลงไปนะครับก็คือคลิปนี้เลยนะครับผม ก็ผมได้ลงไปเมื่อวันที่ 25 กุมภาพันธ์นะครับมีคนดูอยู่ที่ประมาณ 4,800 นะครับก็หลายคนเนี่ยก็สมัครนะครับแล้วก็ลองเล่นดูนะครับบางคนถอนเงินนะครับแล้วก็บอกว่ามันเกิดการ Error นะครับตอนที่ถอนเงินนะครับเดี๋ยวผมจะทำการถอนให้ดูว่ามันเกิดการ Error แบบไหนนะครับผมเพราะว่าหลายคนเนี่ยคอมเมนต์แล้วก็ส่ง inbox มาทางแฟนเพจด้วยนะครับบอกว่ามัน Error ถอนไม่ได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะลองดูอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าในคลิปนั้นเนี่ยผมถอนได้นะครับโอเคนะครับก่อนอื่นเราจะต้องมีกระเป๋านะครับก็คือกระเป๋า Faucet Pay นะครับกระเป๋านี้ผมได้ทำคลิปสอนไปแล้วลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับไปสมัครกันได้ในส่วนของเว็บ Clic.cash เนี่ยจะรองรับแค่ Faucet นะครับ Faucet Pay ตัวเดียวอาจจะไม่สามารถใช้ Bitkub Satang Pro หรือว่ากระเป๋าอื่นได้นะครับผมก็ให้เรามีกระเป๋า Faucet Pay ไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะใช้ในการเก็บเหรียญต่างๆนะครับผม ในส่วนของวิธีการโอนเหรียญจาก Faucet Pay เนี่ยไปกระเป๋าหลักอย่างเช่น Bitkub Satang Pro เนี่ยก็ผมได้ทำคลิปสอนไปแล้วนะครับไปดูกันได้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาทดลองดูก่อนนะครับในส่วนของการถอนเงินครับตอนนี้ผมมี 1.55 ดอลลาร์นะครับเว็บนี้จะเป็นการเคลมเหรียญนะครับผมโดยการเราจะได้เป็นเงินดอลลาร์มานะครับผมเมื่อเราถอนเงินเนี่ยก็จะได้เป็นสกุลของ Bitcoin Dogecoin หรือว่าตามเหรียญต่างๆที่เราจะได้นะครับในหน้าแรกเนี่ยก็คือหน้าตาการดูในส่วนของยอด balance ที่เรามีอยู่แล้วก็ ในส่วนของเหรียญที่เราจะถอนเงินนะครับ ในคลิปแรกที่ผมลงไปเนี่ยผมเล่นแค่วันเดียวนะครับประมาณ 30 นาทีผมก็ได้ถอนแล้วนะครับผมให้เรามาดูที่สกุลเงินตรงนี้นะครับการถอนเงินนะครับเขาบอกว่าถอนตัวออกต้องใช้กระเป๋าสตางค์ Faucet Pay นะครับผมก็ใครยังไม่มีก็กดสร้างเลยนะครับBitcoin นะครับผม ย้อนกลับมาก่อนนะเว็บนี้โฆษณาค่อนข้างเยอะนะครับ ให้เรากดไปที่เหรียญ Bitcoin นะครับ Bitcoin ขั้นต่ำนะครับอยู่ที่ 0.01 ดอลลาร์นะครับตรงนี้ ตรงนี้เป็นยอดเงินคงเหลือนะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นยอด Bitcoin ที่เราจะได้รับนะครับผม Dogecoin นะครับ Dogecoin ขั้นต่ำอยู่ที่ 0.02 ดอลลาร์นะครับผมFEY นะครับ FEY อยู่ที่ 0.001 ดอลลาร์นะครับ Litecoin นะครับขั้นต่ำอยู่ที่ 0.05 ดอลลาร์นะครับผม USDT นะครับขั้นต่ำอยู่ที่ 0.001 ดอลลาร์นะครับTRX นะครับ TRX ก็อยู่ที่ 0.01 ดอลลาร์นะครับผมนี่ยอดฝั่งนี้ก็จะเป็นยอดที่เราได้นะครับ อันนี้มันเป็นยอดทั้งหมดที่กรอกไว้อยู่แล้วนะครับผมเราสามารถแก้ไขได้นะครับ ผมจะทดลองถอนในส่วนของ Bitcoin ให้ดูนะครับผมจะไปเอาลิงก์กระเป๋า Bitcoin มาก่อนนะครับผม ลิงก์กระเป๋าทุกคนน่าจะรู้แล้วว่าต้องเอาตรงไหนนะครับ ผมก็จะมากรอกลิงก์กระเป๋าตรงนี้นะครับผมวางลงไป แล้วก็กรอกจำนวนการถอนแบบสูงสุดนะครับแบบสูงสุดก็คือแบบทั้งหมดที่ผมมีอยู่นะครับว่ามันจะถอนได้หรือเปล่านะครับให้เราเลือกตรงนี้เป็น Bitcoin ก่อนนะให้เราเลือกให้ดีนะครับให้มันเป็นกรอบสีฟ้านะครับผมถ้าเราเลือกยังไม่เลือกเนี่ยมันก็จะขึ้นเป็นเหรียญอื่นนะครับ ผมกรอกไปแล้วนะครับกดถอนเงิน นี่ครับมันก็จะขึ้น Error แบบนี้นะครับผมก็ถึงขีดจำกัดการถอนรายวันนะครับบางคนขึ้นแบบนี้นะครับ ผมแนะนำแบบนี้นะครับผมลองถอนดูในส่วนของขั้นต่ำนะครับ 0.01 ดอลลาร์นะครับผมจำนวนที่จะได้รับก็คือ18ซาโตชินะครับในส่วนของ Bitcoin นะครับตรงนี้โอเคกดถอนไป ดูว่าจะได้หรือเปล่านะครับผมโอเคถ้าขึ้นแบบนี้เนี่ยคือถอนได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูที่กระเป๋า Faucet นะครับผมว่ามันเข้าหรือเปล่านะครับก็คือถ้าเราถอนเนี่ยมันจะเข้าทันทีนะครับเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะทุกคนนี่นะครับคลิกเงินสดก็คือคลิก cash นะครับ จำนวน Bitcoin นะครับ18ซาโตชินะครับที่ถอนเมื่อกี้เลยก็28กุมภานะครับตามนี้นะครับต่อไปนะครับก็จะลองในส่วนของเหรียญ Dogecoin นะครับ Dogecoin นะ Dogecoin ก็ไปเอาลิงก์กระเป๋าก่อนนะครับ Dogecoin นะครับผมโอเค Dogecoin ตรงนี้นะครับติ๊กก่อนนะติ๊กเหรียญ Dogecoin ก่อนให้มันเป็นกรอบสีฟ้านะครับแล้วก็กรอกขั้นสูงสุดไปเลยนะครับวางลิงก์กระเป๋าลงไป สูงสุดมันจะถอนได้หรือเปล่าถ้าถอนได้ก็อยู่ที่21เหรียญ Dogecoin นะครับกดถอนไปนะครับ โอเคแบบนี้ไม่ได้นะครับผมก็เลือกใหม่นะครับแล้วก็กรอกขั้นต่ำไปนะครับ 0.02 ดอลลาร์นะครับก็จะได้รับอยู่ที่ 0.28038300 นะครับเดี๋ยวเรากรอกลิงก์กระเป๋าใหม่นะครับแล้วก็กดถอนนะครับ ดูว่าจะได้หรือเปล่านะครับโอเคก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ กดตกลงไปนะครับแล้วเราไปดูที่ Faucet นะครับผมว่าเงินเข้าหรือเปล่านะครับผม เลื่อนลงมานะครับตรงนี้นะครับเป็นคลิกเงินสดเหมือนเดิมนะครับเหรียญ Dogecoin นะครับ 0.28038300 Dogecoin นะครับการชำระเงินปกตินะครับในวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 64 นะครับก็คือถอนปุ๊บเงินเข้าเลยนะครับโอเคนะครับต่อไปนะครับลองเหรียญ USDT นะครับ USDT ว่าจะถอนได้หรือเปล่านะครับก็ไปเอาลิงก์กระเป๋าเหมือนเดิมนะครับ กดฝากนะครับผมไปที่ USDT ก็คือตัวนี้นะครับ USDT นะครับคัดลอกไป นะครับผมUSDT ก็คืออันนี้นะครับ วางลิงก์กระเป๋าลงไป จำนวนขั้นต่ำนะครับก็กรอกลงไปเลยนะครับเพราะว่ายอดสูงสุดมันถอนไม่ได้อยู่แล้วนะครับผมทุกเหรียญนะเพราะว่ามันเยอะนะครับผมให้เราถอนแบบขั้นต่ำไปนะครับ ยอดที่เราจะได้นะครับก็คือ 50,047 ซาโตชินะครับตรงนี้ กดถอนไปนะครับ โอเคนะครับถอนได้นะครับกดตกลงนะครับผมแล้วเราก็มาดูที่ยอดกระเป๋าเหมือนเดิมนะครับว่ามันเข้าหรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวผมซูมเหมือนเดิมนะครับซูมเหมือนเดิมเอาให้เห็นชัดๆนะทุกคน นี่นะครับคลิกเงินสดนะครับผมยอดที่ได้รับก็ 50,046 ซาโตชิเป็นดอลลาร์สหรัฐนะครับก็เหรียญ USDT นะครับการชำระเงินปกติก็คือเข้าปกตินะครับไม่มีปัญหานะ ประมาณนี้เนาะต่อไปนะครับ Litecoin นะครับมาดู Litecoin นะครับผม Litecoin นะครับก็คืออันนี้ LTC Litecoin นะครับวางลิงก์กระเป๋าลงไปนะครับ วางลงไปนะครับผมแล้วก็กรอกจำนวนขั้นต่ำนะขั้นต่ำ 0.05 นะครับผมในส่วนของ Litecoin เนี่ยผมยังไม่เคยถอนนะอันนี้เป็นครั้งแรกว่าจะเข้าหรือเปล่านะครับก็ขั้นต่ำนะครับ 0.05 เราจะได้ 31,096 ไลโตชินะครับผมตรงนี้เดี๋ยวกดถอนเลย ผมยังไม่เคยถอนนะไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าโอเค ตรงนี้นะครับขึ้นผิดพลาดนะครับในส่วนของเหรียญ Litecoin เนี่ยมันถอนไม่ได้นะครับไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับตรงนี้ผมก็ไม่รู้วิธีการแก้ไขเหมือนกันนะครับเหรียญ Bitcoin Dogecoin USDT ถอนได้นะครับผมเหลือ เหรียญในส่วนของTRX จะลอง TRX ไหมเดี๋ยวลองให้ดูนะครับ TRX ก็คืออันนี้ TRX นะครับ เดี๋ยวเรากรอกลิงก์กระเป๋าก่อน TRX เลือกเหรียญ TRX นะครับ แล้วก็กรอกขั้นต่ำนะครับ 0.01 โอเคเราจะได้ 0.2 นะครับผม 0.2 นะครับกดถอนเลย โอเคนะครับ TRX ถอนได้นะครับ TRX ถอนได้นะ นี่นะครับ TRX นะครับผม 0.2 นะครับ TRX เข้าปกตินะครับโอเคนะครับประมาณนี้เนาะ เหลือเหรียญไหนบ้างที่ผมยังไม่ได้ลองถอนให้ดูนะครับก็เป็นเหรียญนี้ เหรียญ FEY นะครับ FEY นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูที่กระเป๋า Faucet ก่อน FEY นะครับว่ามีลิงก์กระเป๋าหรือเปล่า FEY นะครับ นี่ FEY นะครับมีต้ามาร์กนะครับก็ใช้ไม่ได้นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับผม อ่ะก็ถอนให้ดูทั้งหมดแล้วนะครับเหรียญที่ถอนได้ก็มี Bitcoin Dogecoin TRX USDT นะครับที่ถอนได้แล้วก็มีเหรียญที่ถอนไม่ได้ก็คือ Litecoin นะครับก็ไม่รู้เป็นไรนะครับ ผมแนะนำการถอนแบบนี้นะครับผมก็ถึงจะถอนเงินได้นะครับ ถึงจะไม่ขึ้นการ Error นะครับ ให้ถอนแบบขั้นต่ำเลยนะครับ ตามยอดที่มันกำหนดไว้ขั้นต่ำนะ ก็ลองทำดูตามที่ผมได้สอนไปเมื่อกี้นะครับ ผมมองว่ายังจ่ายปกตินะครับ ผมไม่มีปัญหานะครับ ใครที่อยากจะเล่นต่อก็รีบเล่นนะครับ เล่นต่อได้ ใครที่ไม่อยากเล่นเพราะว่าโฆษณามันเยอะก็ไม่เป็นไรนะครับ ไปเล่นเว็บอื่นได้นะครับ มันมียังอีกหลายเว็บที่มันเล่นง่ายโฆษณาเด้งไม่เยอะนะครับ ผมจะแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปวิดีโอนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ